มา มา เราจะมาทำน้ำกาแฟ อเมริกาโน่ ลิ้นจี่ ถ้ามีกาแฟสดก็ยิ่งดี อันนี้เราไม่มีกาแฟสด เราก็จะใช้กาแฟธรรมดา กาแฟผงครับ ใช้น้ำไปสามโอน ใส่น้ำสามโอนนะครับ สามโอน ใครชอบความเข้มก็ใส่กาแฟไปเยอะๆแต่อันนี้ข้าน้อยจะใส่กาแฟครับ กาแฟผงของเรานี้หนึ่งช้อนพูนๆแล้วก็อันนี้ก็อีกครึ่งหนึ่งครับ โคเลครับ เสร็จแล้วก็โคเลให้มันเข้ากัน ถ้ารู้สึกว่ามันโคเลเข้ากันเรียบร้อยแล้ว เราก็พรักน้ำกาแฟไว้นะครับ สี่ออนดีกว่า ใส่สี่ออนเลย สี่ออน พอดี มันจะพอดีกับน้ำ ถ้าเราใส่น้ำลิ้นจี่เยอะเกินไป มันก็จะออกหวาน อ่า ได้อเมริกาโน่ร้อนแล้วนะ เราก็จะมาตวงน้ำลิ้นจี่นะ หรือน้ำอะไรก็ได้ครับ อันนี้จะทำอเมริกาโน่ลิ้นจี่นะครับ นี่กาแฟสดบราตรอน้ำลิ้นจี่เราก็จะใส่ประมาณ มันหวานมากครับ สี่ออนพอ ก็สามออนพอ เพราะว่ารู้สึกมันหวานมากครับ ใส่ไปสี่ออนนะครับ ถ้ามันเหลือไม่กินก็แช่ไว้ พรุ่งนี้ก็ทำใหม่ เป็นรสนี้ครับ เราจะดูว่าแซ่บปันใดครับ ดูอเมริกาโน่แล้วก็น้ำแข็ง ปกติน้ำแข็งมันก็จะใช้น้ำแข็งก้อนน้อยนะครับ แต่อันนี้เราไปเอาน้ำแข็งก้อนใหญ่ เราไม่ลงทุนนะเพราะน้ำแข็งวัดเมื่อวานมีงานบุญ เขาก็เหลือครับ ก็เลยเอามาทำ ปกติจะเป็นน้ำแข็งหลอดน้อยครับ หลอดน้อยครับ หลอดน้อย โอเค มันก็จะสีมันจะสวยหรือเปล่าไม่รู้นะ มันจะเป็นสั้นไหม เสร็จแล้วเราก็เทครับ เทกาแฟเนี่ยครับลงไป โคเล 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 โคเลก่อน อ่ะ ค่อยๆเทลงไปนะครับ โอ้ย โอ้ยตะไว นี่ครับ อเมริกาโน่ลิ้นจี่ เทแรงเกินไปปกติน้ำแข็งมันอันนี้ครับ อ่า มา ครับอเมริกาโน่ลิ้นจี่ ชิมเลยครับโคเลโคเลให้เข้ากันก่อน แล้วก็ชิมครับถ้าไม่โคเล มันก็จะไม่เข้ากัน แต่เราทำเป็นชั้นให้ดูกันได้เลย มา ชิมเลย อืม รสส้มๆครับ ได้อยู่ครับไม่ค่อยหวานครับพอดีเลยครับ original ถ้าต้องการหวานก็เพิ่มอีก เพิ่ม น้ำลิ้นจี่ไปอีก เนี่ยมันออกส้มๆครับ เพราะรสน้ำลิ้นจี่มันก็ส้มแล้ว สุด บาย ลองทำดูนะครับ